อ่าเดี๋ยวเรามาร้านนี้ ร้านนี้พิกัดอยู่น้องบอกหน่อยว่าร้านอยู่ที่ไหนครับ เออน้องยำ
หน้าวัดน้าไหมทางลงทางลงวัดน้าไหมไอ้วัดใหญ่ค่ะ
ทางลงวัดใหญ่บ้านประโคนนะครับเนาะ
เทศบาลบ้านประโคน
อ๋อครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าใครเห็นก็ลองมาชิมได้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้าน
เอาไอ้ บะหมี่โคนะคะ
เดี๋ยวดูชื่อร้านก่อน
ไอ้ระบาดนี่ โอ้ไม่หลายเลยโยกว่างลูก
ชื่อร้านไหนวะโอ้ยำคืนมันมองบ่ค่อยเห็น ร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะ เออนี่นี่ บะหมี่สองชาม
สูตรป๊อกป๊อกภูเก็ตนะครับ
ครับ
ต้มยำสูตรป๊อกป๊อกภูเก็ตมีหลายอย่างให้เลือก
เอาเอาเลยครับพี่ เอาเลยครับเอาเลย มีเกี๊ยว หมูแดง โอ้
มีหมูนิ่ม
มีหมูนิ่ม มีหมึก
หมูนิ่มมะนาวปลาหมึกเห็ด
ก็ก็เลือก
หมูสับหมดแล้วหมูสับก็มี
โอ้โทรศัพท์มีกี่เครื่องนี่เดี๋ยวจับกดติดตามให้หมดเลย เปิดห้องห้าทุ่มครับมา
ครับ
ห้าทุ่มเนาะ
บ่บ่ฮอดหรอกครับมันเบิดก่อน
ถ้าหมดก่อนก็หยุดหยุดเร็ว
มันหมดก่อนมันหมดก่อน หมดก่อนหยุดเหมือนวันนี้
ครับ
ไม่พอเครื่องหมดก่อนมัน
วันนี้ไม่พอลูกค้า
อืม
น่าจะประมาณเปิดถึงห้าทุ่มเลยแต่ว่ามันหมดก่อนครับ
ครับ
รอนี่ใช่ไหมคะ ของตัวเอง
รอก่อน แต่งหน้าตาสวยนะพี่เขาถ่ายรูปแป๊บนึง ต้นหอมผักชีทีหลัง เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแต่งเอง
อือหือทีเด็ดที่ร้านนี้คือหนักเครื่องครับ
ค่ะเครื่องเน้นๆเลยค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็น หมี่โฟนะบะหมี่โฟ อ่าเรียบร้อย อ่าคราวนี้ จะเป็น คนชิมนะ คนชิมนี่ เป็นไงบ้าง
เออ มีสุกี้ โอ้ถั่ว
บะหมี่ฟู เปิดฝาเลย
เปิดให้จางมันเป็นจังซี่
น้ำตาลบ่
ไม่เขาให้ออกแบบนี้ทีน้อยๆเพราะว่าป้ามาเปิดกับเมียบอก
อ่ามาอีกชามหนึ่ง
ชิมก่อนปรุงนะคะ
ครับ
น้ำตาล ฮะ
ฮะ
น้ำตาล
น้ำตาล
โอ้มันแบบเม็ดน้อย ใส่ได้เลย
เอาช้อนมาให้พี่ ช้อนมา เออน้ำน้ำนัวด้วยอย่าฟ้าแฟนป่า
คนกระแทกถังน้ำแข็ง เจ้าอย่างต้มยำบ่
ของเพื่อนนี่เพชรเพชรใส่พริก
เจ้าอีหยังต้มยำ ทั้งหลาดไฟ
ธรรมดา
โอ้ย
เพราะวันคนในไอ้แบบนี้
มักไทย
นี่บรรยากาศ อาหารอร่อยสาวสวย มาเด้อร้านนี้เด้อ ซ้ำ อืม เป็นไง
ก็คือจังเย็นตาโฟ
<laughs> อยู่อยู่หน้า บ้านประโคนะเลยตลาดมานิดนึง
โอ้ยอยู่หน้าทางลงวัดไง
เออทางลุงวัดใหญ่นะ เดี๋ยวมื้อนี้เขามาชิม
สามแปดมาบ่เห็น
อืม โอเคอยู่นะ ผ่านผ่าน
เอาจริงนะ
อืม ครับแค่นี้เด้อไปจะมาอุดหนุนกับมามาได้ครับ บ้านประโคทางลง เลยวัดใหญ่มานิดนึง ครับครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ